ถามว่าบริษัทจะให้อะไรกับเรา แต่ถามว่าเราจะให้อะไรกับบริษัท เราได้มี โปรเจกต์ ใหม่ ผมขอให้ทุกคนเนี่ยทุ่มเทกายใจให้กับบริษัท ดังสุภาษิตลาวที่ว่า เฮาสิสู้ สู้บ่ยัน
ดีมากบ่หลับบ่หลับบ่ซักดึก
นอน บ่สัก
สำเร็จท่านรองรับ
ผู้หญิงไม่มีทางทนได้
พนักงานทำความสะอาดมาแล้วครับผม
เลิกประชุมแล้วเหรอคะคุณพ่อ
อ้าวสาวๆเชิญ
ยังไม่เลิกลูกคือตอนนี้เปิดพนักงานทำความสะอาดเข้ามาเนี่ยให้เขาทำความสะอาดซะก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยประชุมต่อถือว่าเป็นช่วง coffee break แล้วกันทุกคน พักได้อีก1 ชั่วโมงเราจะกลับมาประชุมกันนะ
ดีครับแต่ว่าเราคุยต่อนิดนึงดีไหมครับ
ได้
ผมยังไม่
ไปรีบไปรีบมานะลูกนะ
เรื่องการประชุมเมื่อตะกี้นี้นะครับผมขอสรุปให้ท่านรองได้ฟังอีกครั้งนะครับเรื่อง
ได้
อ้าวสาวๆจ๋าเชิญเลยจ้า
โอ้
นี่ทำไมถึงได้กลับกันดึกอย่างนี้ล่ะคะ ลูกชื่น ถูกซื้อตัวไปแล้วใช่ไหมฮะ
อะไรอะคะคุณแม่ชื่อเนี่ยประชุมดึกๆนะคะง่วงจะตายอยู่แล้วอะ
ขอตัวนะจ๊ะที่รัก เหนื่อยจริงๆวันนี้นะ
ฮัลโหล อ่ะ กลับมาแล้วค่ะ คราวนี้ประชุมจริงๆค่ะติดประชุมค่ะ
โอ๊ยเหรอคะตายแล้วขอบคุณนะคะแค่นี้ค่ะ โอ้ยโถ สามีค่ะโถดูสิดูสิเจ็บมากไหมคะเนี่ย โอ้ย แหมเมียไม่น่าใจร้ายกับผัวอย่างนี้เลยนะคะมาแล้วมาแล้วนั่งดีๆแล้ว โอ้โห แล้ว ขอโทษนะคะแหม
ทีหลัง ถามก่อนตืบ
โอ้โหเจ็บมากเลยใช่ไหมคะตรงเนี้ยค่ะ ขอโทษค่ะ
ฮัลโหล โอ้ยเพิ่งวางหูไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ คุณหญิงกลอยอะค่ะ โทรมาเช็คเหมือนกัน ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ๊ะแปลกจริงๆเลยนะคะ หรือว่า คงจะเข็ดแล้วมั้งคะพี่วันคะถึงได้ทำงานกันจริงๆไม่ได้แวบไปไหนอะ อุ๊ยถ้างั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะพี่วันคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ น่ารักจริงๆเลยสามีเราเนี่ย
ชื่นจ้ะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
จ้ะ
แล้วงานเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ก็เรียบร้อยดีทุกอย่างอาจารย์นี่ก็กำลังจะเอางานไปให้ท่านรองดูอะ เข้าไปด้วยกันไหม
ดีเหมือนกันค่ะ
ไปสิ
คุณพ่อคะ
ลองครับ
จะเอ๊ะ
อ้าวไม่มี
ลองครับ
คุณพ่อ อ้าว นี่
โอ้โหตายแล้ว เฮ้ยผมว่า เราออกไปก่อนดีกว่ามั้งครับเดี๋ยวแฟนมาไว้ตรงนี้แล้วกัน ท่านคงเหนื่อยมากอ่ะดูสิพักผ่อน โอ้โหนอนหลับเยเกเลยน่าเกลียดจริงเลยอ่ะ อะไรจ้ะ น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆเลยโอ้ น่าสงสารทั้งรองครับยังหลับอยู่เลย หมู่นี้แกทำงานหนักจริงๆนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะชื่นก็เห็นท่านทำแต่งานแท้ๆเลยคุณแม่ก็ยังตามอาละวาดอยู่ได้แถมยังให้ชื่อเนี่ยเฝ้าอยู่อีก
ก็ พี่ว่า คุณแม่ท่านคงเป็นห่วงนะครับ
เอาไว้ชื่นจะบอกคุณแม่ให้เบาๆลงแล้วกันไม่งั้นคุณพ่อต้องแย่แน่ๆเลย
แย่ท่านรองจะต้องแย่แน่ๆเลย เมื่อไหร่จะเริ่มขั้นสองสักทีฮะอากู
นั่นสิครับอากูเนี่ยดูสิครับท่านรองของผมเนี่ยนั่งแห้งเขียวถุงใต้ตาย้อยลงมาจากถุง ถุง
ไม่ต้องย้ำ ก็มันช่วยไม่ได้คิดดูอะกูลูกสาวผมเนี่ยพาชื่อนะกะเยะอนงเนี่ยนะ <laughs> นั่งเหี่ยวไม่เห็นนั่นนะเข้าประชุมทุกครั้งเนี่ยมันเข้าทุกครั้งเลยสงสัยคงหวังเงินเดือนพิเศษบ้างอะกู
เฮ้ย ลุงไม่ต้องห่วงนะเราเชื่อนะตอนนี้ทุกคนต้องเชื่อว่าเราเข้าประชุมกันจริงๆอ่ะ แต่ว่าอ้วมีแผนสองไว้แล้วเว้ย เขาเรียกว่าแผน ล่อเสือให้ห่างถ้ำเว้ย
ล่อยังไงให้ห่างถ้ำ เอา ไม่เอาไม่ให้เว้ยเฮ้ยไอ้ลบทำแค่ตามแผนห้ามเกินเข้าใจไหม
ได้ครับพ่อ
อ๋อเฮ้ยจริงจริง
บอกว่าอย่าเครียดหน้าดำ
จมูก
ดูสิงงแก
หน้าดำเลยเห็นไหมเครียดมากแล้วท่านรอง หน้าอยู่นี่โอ้โห
นึกว่าหัวขมำมา
ไม่ใช่โอ้
ยังไงกู
ยังไงแผนมันเป็นไง
คืออย่างนี้นะ
วันนี้เมียไม่มี วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงน่ารำคาญ
นี่ชื่นจ้ะ พี่ดีใจมากๆเลยรู้ไหมที่พี่ได้มาทำงานที่เนี่ย ไม่งั้นนะพี่ก็จะไม่ได้เจอชื่นนะพี่คิดถึงชื่นแย่เลยรู้ป่ะ
จริงเหรอคะชื่นนึกว่าชื่นมาแล้วก็จะทำให้พี่เกะกะหมดสนุกกัน
ใครบอกว่าพี่สนุกหรอกก็ชื่นก็รู้อยู่แล้วมาเนี่ยทำแต่งานทำแต่งานทุกวันเลยอะงานเนี่ย
คุณหนูคะชื่ออย่าไปหลงคารมตะเลิศลบนะคะ เอา เนี่ย
พี่อนงมีอะไรเหรอคะ
ก็นิดหน่อยนะคะ คุณเลิศลบ คุณช่วยเตรียมตัวหน่อยนะคะ
ครับ
ไปประชุมที่พัทยาด่วนเลยนะคะ วันมะรืนนี้นะคะ3 วันซ้อนเลยนะคะ
ทำงานอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดีเหมือนกันนะคะ ชื่นจะได้ไปด้วย
ไปด้วยเหรอคะ อย่าไปหลงคารมนะคะ
ฉันจะไปเหรอจ๊ะมันทำงานอีกแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ไปก็ไปดีอาจารย์ดีเหมือนกัน
ไม่ได้หรอกลูกชื่นพ่อจะไม่ยอมให้หนูไปอย่างนี้หรอกมันเหมือนกับพ่อส่งหนูไปเที่ยวกับผู้ชายใครรู้ก็น่าเกลียดตายเลยมันต้องว่าพ่อแน่เลยอ่ะ
ใช่ครับท่านรองอย่างนี้มันเท่ากับว่าส่งหมูไปขึ้นเขียงไอ้ส่งหนูไปขึ้นเขียง
ใช่
ไม่ดี
นะนะคะคุณพ่อให้ชื่นไปเถอะนะคะรับรองเลยค่ะคุณพ่อว่าชื่นเนี่ยจะไม่เอาพี่เลิศขึ้นเขียงหรอกค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเขียงน้องชื่นผมขึ้นได้ครับ
ฉันเลี้ยงของฉันมาตั้งแต่เขียงกับฝาหอยฉันไม่ยอมให้ใครมายุ่งมันได้นี่เลิกยุ่งได้เลยฉันไม่ยอมเด็ดขาด
บอสครับ เอางี้ดีไหมครับลองให้หนูพาชื่นเนี่ยไปขอคุณวรภาดู
ใช่ใช่ใช่นะคะคุณพ่อให้ชื่นไปขอคุณแม่นะคะ
ก็เอาถ้าแม่ลูกเขายอมพ่อก็ไปว่าอะไรตามใจ
ดีจังเลยค่ะฉันไปละ
จ้ะ
โชคดีโชคดีเลย
เย้ ทำมันเลยเห็นไหมผมบอกแล้วแผนกันตอนนี้ทุกคนเนี่ยเราทุกคนก็จะได้ขึ้นไปพร้อมๆกันขึ้นหนึ่งที up and down up and down up
เดี๋ยว
and down
คือพอดีชื่นจะมาขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันคิด
ไม่เป็นไรจ้าไขข้อไม่ค่อยดีต้อง
พาคุณพ่อออกกำลัง
Up and เห็นไหมทีนี้นะครับทุกคนก็จะได้ขึ้นพร้อมๆกันเลย แต่ถ้าท่านไม่อยากขึ้นเดี๋ยวให้น้องๆขึ้นให้ก็ได้
เขียงน้อยซอยซาง
ลูกไม่ต้องมาตื้อเลยนะ ไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เลยนะ กับนายเลิศรสอะไรเนี่ยลืมไปเลยไม่มีทาง
ถ้าขืนไปนะรถเลิศแน่เลยพี่ชื่น
นี่นายโชคอย่ามายุ่งได้ไหมจะไปรถเลิศรถดีที่ไหนก็ไปเลยปะ
ดีเหมือนกันกำลังหิวพอดีเลย
ไม่ยอมแม่ไม่ยอมไม่ได้ไม่ให้ไปเด็ดขาด
แม่คะทำไมแม่ไม่มีเหตุผลแบบนี้ ดีถ้างั้นนะคะพรุ่งนี้เนี่ยชื่นจะไม่ไปทำงานแล้วก็ชื่นเนี่ยก็จะขอลาออกจากการเป็นลูก
โอ้โหตายแล้วเด็กสมัยนี้ทำไมพอมันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันอยากจะเป็นพ่อเป็นแม่กันเลยเหรอไม่คิดจะเป็นลูกกันบ้างเลยหรือไง
วันนี้นะครับคุณหนูพาชื่นโทรมาแล้วก็บอกว่าจะไม่มาทำงาน <laughs> เนื่องจากว่าโกรธคุณวรภาอย่างแรง แล้วคุณพาชื่นยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้เห็นใจคุณพ่อมากครับ
อย่างนี้ท่านรองก็มีโอกาสแล้วนี่ ท่านรองก็มีโอกาสก็ เสียบแล้วก็อัดซ้ำได้เลย ท่านรอง อย่าเอะอะไปนะเดี๋ยวก็เสียแผนหมด อย่านะ
ขอให้เชื่อนี่
เชื่ออะไร
เชื่อมือเชื่อมือ
คุณกำชัย เดี๋ยวจะไปไหน
ไม่จะไปขามันไปเอง มันชิน
ฮัลโหล
เพิ่งเลิกประชุมค่ะ คุณท่านกลับถึงบ้านยังคะ
ทำไมถึงได้กลับดึกขนาดนี้ฮะ
คุณหนูไม่อยู่ เราช่วยเฝ้าให้ มาโวยวาย เดี๋ยวแย่งผัวซะเลย
คุณกำชัย มีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องอะไร
ทำยังไงดีเนี่ยลูกสาวเราอะยังโกรธงอนเรื่องไม่ได้ไปพัทยาอยู่เลยอะ นี่วันนี้เก็บตัวอยู่แต่ในห้องนะแล้วก็กินจุเป็นบ้าเลย
นี่ถ้ายาหยีห่วงลูกนะทำไมยาหยีไม่ไปเที่ยวเป็นเพื่อนลูกล่ะจ๊ะ
ปะโถ จะให้ไปยังไงคนเดียวเราวันก็เบื่อตายชักเลยอะให้ไปเดินตามเด็กตอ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 กอยู่อย่างนั้นน่ะ
นี่ไง ถ้าหนูเบื่อใช่ไหมจ๊ะก็ชวนบรรดาพวกเมียไอ้พวกตะเปรมตะพันไปเป็นเพื่อนสิโอ้โหบ้านพักออกโอโถงใหญ่โตรับรองสนุกแน่นอน
เหรอ
เชื่อสินะ
เออ จริงสินะ กู๊ดไอเดีย ไปโทรดีกว่า
เป่าหูสำเร็จเว้ยคำโบราณท่านว่าไว้แม่น